เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 28 มิถุนายน วันนี้เรามากันที่เรื่องตลาดนักเตะของทีมกันก่อนนะครับเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวในดีลของมาเนลอูกาเต้กองกลางตัวรับจากปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ทีมผีแดงเรากำลังมีข่าวลือร่วมอย่างหนักและก็มีข่าวที่น่าสนใจออกมากันอย่างต่อเนื่องครับด้วยกับรายงานล่าสุดจากทางดิเอโก มุนยอสนักข่าวชื่อดังของ ESPN ฝั่งอเมริกาใต้ก็ได้ออกมาเผยกับดีลนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจอย่างจริงจังกับการคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้มายืนคุมเกมรับตรงกลางสนาม ซึ่งทางทีมปีศาจแดงเราเนี่ยครับก็ได้รับรายงานจากทางนักเตะเช่นกันว่าเขาพร้อมจะย้ายออกจากทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ด้วยหลังถูกลุยส์ เอนริเก้ลดบทบาทมาเป็นแค่ตัวสำรองของทีมในช่วงหลัง อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ไม่ใช่มีเพียงแค่แมนยูไนเต็ดของเราทีมเดียวเท่านั้นที่สนใจนักเตะตามรายงานนั้นก็ยังมีทั้งบาเยิร์นมิวนิกดอร์ทมุนด์และก็แอตเลติโกมาดริดต่างให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันครับด้วยที่ค่าตัวนักเตะนั้นปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการอย่างน้อยก็ตามที่ซื้อมาเมื่อซัมเมอร์ก่อนเลยครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนก็คือ 60 ล้านยูโรนั่นเองนอกจากนี้ครับรายงานเพิ่มเติมจากสื่อเจ้าเดียวกันนะครับก็ยังมีการเผยเพิ่มเติมอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนออีกครั้งจำนวน 35 ล้านยูโรหรือประมาณ 30 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวมานูเอล อูกาเต้จากปารีสแซงต์แชร์กแมงอีกครั้งหลังข้อเสนอแรกตามที่โลอิกทานซี่นักข่าวชื่อดังของ RMC Sport สื่อของฝรั่งเศสเคยรายงานไปนั้นถูกปฏิเสธไปนั่นเองครับ ไปต่อกันที่รายงานของคริสเตียนฟอกนักข่าวชื่อดังของ Sport Bild สื่อดังของเยอรมันนะครับและก็สายข่าววงในเบอร์หนึ่งของบาเยิร์นมิวนิกที่ได้ออกมาเผยกับดีลของมัทไทเดลิกกับความสนใจจากแมนยูไนเต็ดล่าสุดโดยตามรายงานนะครับมีการเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับทราบมาโดยตลอดว่าเอริค เทนฮากต้องการกองหลังอดีตศิษย์เก่าจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรายนี้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งในตลาดนักเตะรอบนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทีมปีศาจแดงของเรานั้นจะลองพยายามเจรจาดึงตัวเขามาร่วมทีมอีกครั้งนั่นเองครับหลังเคยมีข่าวเชื่อมโยงกันมาก่อนตั้งแต่รอบซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วอย่างไรก็ตามครับเรื่องของค่าตัวนั้นคริสเตียนฟอกกลับรายงานไม่ตรงจากที่บรรดาสื่อหลายๆเจ้ารายงานกันไปก่อนหน้าเนื่องจากทางคริสเตียนฟอกนั้นระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องการค่าตัวของกองหลังวัย24 ปีรายนี้สูงถึง 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 70 ล้านยูโรกันเลยทีเดียวครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นหลายๆสื่อยืนยันว่าค่าตัวที่ทีมเสือใต้ต้องการในดีลนี้อยู่แค่ราว 42 ล้านปอนด์หรือ 50 ล้านยูโรเท่านั้นแต่ทั้งนี้ครับถึงแม้ว่าทีมเสือใต้บาเยิร์นจะตั้งค่าตัวของมัตไทเดลิกเอาไว้ประมาณไหนก็ตามนักข่าวชื่อดังรายนี้นะครับก็เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บอกกับทางบาเยิร์นไปแล้วว่าพร้อมจะจ่ายค่าตัวของมัตไทเดลิกแค่ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 37.5 ล้านยูโรเท่านั้นครับทั้งนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะว่าดีลนี้จะมีความคืบหน้าไปยังไงต่อกันบ้างครับ เราไปต่อกันที่สถานการณ์ล่าสุดในดีลของโจชัวเซิร์กซีกองหน้าของโบโลญญากันบ้างนะครับที่ตอนนี้เขาเริ่มเงียบไปบ้างแล้วแต่ทว่าทุกอย่างนั้นหลายฝ่ายก็เชื่อว่ามันรอแค่ให้ตัวนักเตะเลือกเท่านั้นครับว่าจะย้ายไปที่ไหนหรือว่าจะอยู่เล่นต่อกับโบโลญญาต่ออีกสักปีหนึ่งด้วยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นก็มีการเจรจานักเตะคืบหน้าไปมากแล้วครับทีนี้กับรายงานล่าสุดของทางคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีก็มีการเผยข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าโบโลญญาต้องการให้โจชัวเซิร์กซีนั้นเคลียร์อนาคตของตัวเองให้เร็วที่สุดครับหรือว่าภายในสิ้นเดือนนี้เลยก็ยิ่งดีโดยมีการยืนยันว่าการพูดคุยของทั้งแมนยูไนเต็ดและก็โบโลญญานั้นเป็นไปในเชิงบวกอย่างมากครับในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาดูแล้วตัวนักเตะก็มีแนวโน้มสูงมากๆที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราด้วยโดยที่เหลือในตอนนี้ก็น่าจะเป็นขั้นตอนของการเคลียร์เรื่องค่านายหน้าที่ยังไม่สามารถตกลงกับเคียจูรับเชียนได้มากกว่าครับถึงแม้ว่าตามรายงานนั้นจะมีการลดค่านายหน้าลงมาแล้วจาก 15 ล้านยูโรเหลือ 8 ล้านยูโรก็ตามเนื่องจากว่าแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการจะจ่ายในส่วนนี้แม้แต่แดงเดียวนั่นเองครับ เราไปต่อกันที่รายงานเรื่องของโซฟยานอัมราบัตกันหน่อยนะครับหลังตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยว่าเขาจะได้ไปต่อกับทีมแบบเต็มตัวหรือเปล่าในซีซั่นหน้าซึ่งตามรายงานล่าสุดจากทางยูไนเต็ดมัปเปอร์ไทยสื่อสายปีศาจแดงที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีแผนจะซื้อขาดโซฟยานอัมราบัตมาร่วมทีมแต่อย่างใดครับและตอนนี้ตัวนักเตะเนี่ยก็จะต้องกลับไปร่วมทีมฟิออเรนติน่าตามเดิมด้วยทั้งนี้เป้าหมายในตำแหน่งของอัมราบัตนะครับทางแมนยูไนเต็ดนั้นน่าจะต้องการคนที่เล่นได้มากกว่าการเล่นแค่เกมรับล้วนๆด้วยต้องการคนที่สามารถสร้างเกมขึ้นไปได้ด้วยเหมือนที่คาเซมิโร่ทำได้นั่นเองครับและก็อย่างที่เราทราบกันว่าแมนยูไนเต็ดกำลังมีข่าวเชื่อมโยงร่วมกับมาเนียอูกาเต้กองกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าสโมสรต้องการจะได้ตัวเขามาร่วมทีมแทนที่ของอัมราบัตนั่นเองครับ เราไปต่อกันที่รายงานเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าของทีมกันบ้างนะครับจากทางแกรมไบลี่นักข่าวชื่อดังของไนตี้มินโดยจากรายงานนะครับมีการเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสในการขายมาคัสแรดฟอร์ดออกจากทีมในตลาดรอบซัมเมอร์นี้หลังที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องระเบียบวินัยของนักเตะอยู่บ่อยครั้งที่ตัวของแรดฟอร์ดนะครับก็ยังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็รวมถึงสโมสรในซาอุดิอาระเบียซึ่งว่ากันว่าเป็นอัลอิติฮัดนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่เรื่องวุ่นๆรอบรั้วสโมสรกันหน่อยนะครับหลังมีข่าวลือหลุดออกมาว่าสโมสรต้องการจะให้ทีมชายมาใช้อาคารของทีมหญิงในการฝึกซ้อมไปก่อนหลังอาคารหลักที่ใช้อยู่เป็นประจำน่ะอยู่ระหว่างการปรับปรุงและก็ให้ทีมหญิงไปใช้อาคารชั่วคราวที่แคริงตันก่อนซึ่งกับเรื่องนี้ครับสมาคมฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือว่า PFA ก็เตรียมคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงนโยบายในการทำทีมฟุตบอลหญิงหลังเกิดปัญหาเรื่องการใช้สนามฝึกซ้อมที่ทีมชายของแมนยูไนเต็ดนั้นจะย้ายเข้ามาใช้อาคารของทีมหญิงแล้วก็ย้ายทีมหญิงไปยังอาคารชั่วคราวแทนในช่วงที่แคริงตันกำลัง renovate สนามซ้อมใหม่ซึ่งทางสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษนะครับก็ต้องการจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะเตรียมสถานที่ฝึกซ้อมชั่วคราวให้เหมาะสมสำหรับทีมหญิงนั่นเองครับ เรากลับมากันที่เรื่องของมาเนล อูกาเต้กองกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงกันสักหน่อยนะครับกับความเห็นล่าสุดของฟาบริโซ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังที่ได้ออกมาพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างตัวนักเตะกับทีมปีศาจแดงเราที่ตอนนี้ก็มีข่าวลือร่วมกันอย่างหนักว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะได้ตัวเขามาเสริมแดนกลางและก็มีการติดต่อกับต้นสังกัดของนักเตะอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งตอนนี้ตามที่เราทราบกันก็คือค่าตัวที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการนั้นก็คือ60ล้านยูโรตามที่ซื้อมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อซัมเมอร์ก่อนทั้งนี้ครับกับเรื่องดังกล่าวฟาบริโซ โรมาโนก็ได้ออกมายืนยันว่ามาเนล อูกาเต้กำลังโดนแมนยูไนเต็ดตามจีบอย่างจริงจังเลยครับและตัวนักเตะนั้นก็ไม่ปิดโอกาสจะย้ายออกจากทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ด้วยอย่างไรก็ตามนะครับกับดีลนี้โรมาโนก็ยืนยันว่ายังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจากฝั่งทีมปีศาจแดงเราเข้าไปยังปารีสแซงต์แชร์กแมงเหมือนที่หลายสื่อรายงานกันไปก่อนหน้าแต่อย่างใดครับซึ่งกับเรื่องนี้ฟาบริโซ โรมาโนก็ได้ให้ความเห็นของเขาเอาไว้ว่าผมได้พูดไปเมื่อวานนี้เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงที่มีการติดต่อเพื่อหารือเกี่ยวกับดีลของมาเนล อูกาเต้และก็นักเตะคนอื่นๆด้วยซึ่งตัวของอูกาเต้นะมีโอกาสจะย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงซัมเมอร์นี้สูงมากๆดังนั้นเราคงต้องมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง ในตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันได้เกี่ยวกับนักเตะคนอื่นๆที่มีการเจรจากันระหว่าง2สโมสรนี้และในขณะเดียวกันผมเองก็ยังไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเอ่ยชื่อเฉพาะเจาะจงไปได้ทั้งหมดที่ผมพูดได้ในตอนนี้ก็คือทั้ง2สโมสรน่ะมีการเจรจากันแล้วถึงโอกาสต่างๆและก็รวมไปถึงความเป็นไปได้ของมาเนล อูกาเต้ที่กำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้มันยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองสโมสรนั้นก็ถือว่าดีมากๆเรามาติดตามกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดีลของอูกาเต้บ้างและจะมีนักเตะคนอื่นๆเข้ามามีส่วนร่วมด้วยหรือไม่เพราะว่าแมนยูไนเต็ดก็รู้ดีว่านักเตะหลายคนอย่างคาเซมิโร่และก็คริสเตียนเอริกเซนอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนอกจากนี้แมนยูไนเต็ดเองก็ยังต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของกองกลางที่ยืมตัวมาอย่างโซฟิยาน อัมราบัตด้วยดังนั้นพื้นที่แดนกลางจึงเป็นโซนที่พวกเขากำลังมองหาและชื่อของอูกาเต้นั้นก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่พวกเขาสนใจมากๆนั่นเอง
หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม